ตัวแดงหายอีกแล้ว ไม่เฝ้าบ้านเลยตัวแดง อยู่ในห้องน้ำ
ไปนอนอยู่ในห้องน้ำ โอ้ยนั่น โอ้ยเป็นไงล่ะ เจ็บไหม
วิ่งมาให้รถชน
วิ่งมาไม่รู้เรื่องเลย
วิ่งมาให้รถตำ แห้งยัง เริ่มแห้งแล้วนี่
แห้ง หัวแล้ว กระโดดไปกระโดดมาทำไมลูก นั่งรอ นั่ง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  ใครกินก่อน
เดี๋ยวให้โฟกัส
นั่งรอ นั่งรอ นั่งดีๆ นั่งรอดีๆ เดี๋ยวอดกินนะ นั่งดีๆ แม่น้อยนั่งลง นั่ง นั่งรอดีๆ นั่งลงก่อน นั่งลงดีๆ นั่ง เออ
โครงไก่ แซ่บได้หอมคือหยัง ต้ม หอมคือหยัง เอามา จำเรื่องเก่ง รอก่อนมาทางนั้นรอก่อน
ได้ยินเสียงหมากลุ่มนี้นั่งรอมองมันแถว <laughs> เห็นแค่ถือแผ่นสังกะสีก็วิ่งมาแล้ว ยีกินหมดแล้ว
หมดแล้วล่ะ
ยีกินหมดแล้ว
ตัวแก่เขามือนี่
เอาแว่นน้อยก็หมด
เอาหมดเกลี้ยงเลย เอาไปเติมไป
ขนาดจาน ที่สอง
มันหิว
ยังหิวแรงอยู่
ตาไม่ตาลอย่านะ อื้อหือลืมกิน <laughs> ขนาดจานที่สองแล้วนะ
แพนด้าเคยอิ่มแล้ว มันอร่อยหรือว่าหิวแรงวะเนี่ยฮะ
อร่อยดีหอม โครงไก่
<laughs>
หกโครงอ่ะ
กินแป๊บเดียวพุงเริ่มกลางแล้วนะ <laughs> ดูพุงเขาสิคะ <laughs> พูดได้คงจะมาถามเสร็จหรือยัง <laughs> ผมก็หิวเหมือนกัน <laughs> เลยมาดูเมื่อไหร่จะเสร็จ กลุ่มนั้นไม่กล้ามาค่ะ กลัว
ไม่ดำไม่ดำนิสัยไม่ดีก็ดำนะ ไปกิน
ไอ้กี้เอ้ย อะไรแพนด้า ฮะ หืม ด้านั่งลงก่อนแพนด้านั่งลง นั่ง นั่งลง ไม่นั่งโดนทำโทษนะ นั่งลงดีๆ นั่ง เออ นั่งลงครับด้วย ครับ นะครับก่อน ครับก่อน เร็ว ไม่เอา นั่งลงก่อน นั่ง นะครับด้วย ครับ ครับก่อน ครับยัง สวัสดีครับก่อน เร็ว พอพี่บอลมานี่นอนเลยนะ อือหือ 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 ทำเป็น ดูสิ ดูมัน <laughs> ซาดิส ซาดิสทั้งหมาทั้งคน
เป็นได้
เอา เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เล่นเบาๆไม่ชอบชอบไปเล่นแรงๆ
ไม่ยินเสียงอีร้องเลย
<laughs> คนโรคจิต ครับ ครับดีๆเร็วๆเดี๋ยวโดนเล่นแรงนะมาครับดีๆ
นาน
โอเคครับ
เลย
เอาเกาหูให้มาเกาหูให้ ถ้าเกาหูนี่ชอบ ฟิน ฟินเหลือเกิน เป็นไงเอาอีกข้างไหมข้างนี้ไหม ข้างนี้ไหมเอาข้างนี้ไหม ฮะเอาข้างนี้ไหมนะ อ่ะ มากันอ่ะ ลุกขึ้นมาอ่ะเอาครับข้าง ไง มันไหม มันไหม หมดแล้วลูก เก็บสังกะสีแล้ว วิ่งตามมาอีก